สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง DreamMakerChannel ช่องชอบเล่นเกมแต่ไปชอบเล่นเอง <laughs> แล้ววันนี้เราก็อยู่กับน้องเขียวนะ แล้วน้องเขียวเรามีการอัปเกรดนะ ก็คือตัวเฮียได้ทำ พวงมาลัยมาให้นะ <laughs> แล้วพวงมาลัยแม่งสวยกว่ารถทั้งคันโดยรวม เอาตัวเฮียพลิกหน่อยเรามีก็อัปเกรดมาอีกก็คือมอเตอร์ตรงนี้ เราเอามอเตอร์ของน้องฟ้ามาใส่ให้นะ นั่นหมายความว่าวันนี้มันจะแรงกว่าครั้งที่แล้วนะ ที่เราจะวิ่งไปบนไอ้พื้นผิวที่ขรุขระตรงนู้นนะ ก็เดี๋ยวมาลองดูกัน มีการปรับโช้คมานิดหน่อยด้วยนะ เพื่อให้มัน balance ดีขึ้นนะ อันนี้ก็เป็นการคาดเดาล้วนๆนะ ก็มาลองกัน อ่ะเราจะเริ่มทดลองขับไปนะบัดนี้ ว้าว ซ้อมก่อน อันนี้คือซ้อมมือก่อน คันนี้เนี่ยเวลาพอเราเร่งความเร็วสูงสุดอ่ะมันจะยกล้อไม่เป็นไรมันมีล้อหลัง หลบมอไซค์ มันกิ้งได้นะมันไม่เป็นไรเพราะว่าโดยตัวมันนะมันกิ้งแน่ๆ ไม่ล้มไม่ล้มมีล้อหลัง เป็นไรครับเขา คนขับเขามีประกันชีวิต ลงแล้วขึ้นได้ไหมเนี่ย เฮ้ยโอ้โห สุดยอดจริงๆ อ่ะ
เจ๊เร็ว
ไม่ความยังไม่ความโอ้โห ก็ต้องมารอแถวนี้
เดี๋ยวน้องมาจะพยายาม ไม่ ไม่ใช่อันนั้นมันโหดระวังมันไม่
อันนี้คือไอ้พายวันนั้นอ่ะชนไปไม่รู้กี่รอบคือ อันเนี้ยชันไป
อ๋อนี่ชันไป
แต่ถ้าอย่างเงี้ยมันก็พอได้ คือมันจะชนก่อนที่มันจะขึ้นถ้าอย่างเงี้ยไม่ชน
อ๋อ
พอได้
เอาไป
เป็นไรเขายังไม่ตาย สตันทำงานผิดพลาด ทำไมไม่รู้สึกว่ามันเร็วกว่าครั้งที่แล้วเลยนะ เพราะว่ามอเตอร์เก่าอันนั้นอะมอเตอร์พื้นฐานมันจะเร็วประมาณ24กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะแต่อันเนี้ย
เอามาแล้วหนึ่ง
มันจะได้
เท่าไหร่
26
30มาหนึ่งสองสามไป
โอ้โหเข้าไปชนลูกขนุน คุณสบายดีหรือเปล่าครับคุณยังปลอดภัยหรือเปล่า
โอ้โหถลอกปอกเปิดอีก
ผัดผล โอ้โหคนถ่ายหลบรถไม่ทัน นี่โอ้โหขออีกทีได้ไหม นี่โอ้โหมีความบอกได้ตามสั่ง โอ้ โอ้โห เอื้อชนนิดหน่อย ใต้ถังใต้ถัง ไม่ได้ นี่โอ้โห มันจะเท่อะไรขนาดนี้ เริ่มคล่องแคล่วว่องไวเชี่ยวชาญ ชนกำแพงนิดหน่อย จะผ่านไปให้ได้อุปสรรคนี้ อันนี้คือ backflip
ดันใหม่ดันใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
เนี่ย
เนี่ยมันจะถอยหลัง
แล้วก็พวงมาลัยก็จะหมุน หมุนด้วยกันหันหน้าอย่างเงี้ยมันคือความรู้สึกนี้มันคือการประมาณนั้น
ใช่ ไปครับ
เออ
easy เอื้อ เอาว่ะ ไปไปไป สบายคันนี้ไม่ต้องห่วงกลิ้งได้ นี่ถอยหลังขึ้น อึ๊บหนูถอยหลังขึ้นโอ้โหสุดยอดจริงๆ ได้ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ <laughs> ไปแล้วครับ
อยู่ในกระเป๋าพี่
โอ้โห เริ่มมั่นใจ เอื้อ <laughs> ถอยหลังถอยหลัง เอื้อออกไป เอื้อ
เออมันจะเหมือนกับหัวเราก็ไปอยู่แบบอยู่กับรถแบบเยอะๆอะ
มันช้าลงปะเนี่ย
เริ่มช้าอ่ะ
เหมือนจะ
เฮ้ยแต่นี้ก็ไม่ได้กดไกลเต็มที่นะ
อ๋อเหรอ
รู้สึกเหมือนแบบ ถ้ากดไกล
นี่ตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> ซากตัวอะไรเนี่ย ไม่ได้เราอุตส่าห์ใส่มอเตอร์แรงมา ตรงนี้ไม่มีเนินให้จำเลยนะ
อืม
เอื้อ กับรถเริ่มคล่องแคล่ว
โอ้ยเหี้ย
<laughs> หลบไม่ทันไม่รู้จะหลบไปท่าไหน เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นตากล้องได้รับอุบัติเหตุ
เฮ้ยทำไมมัน โอ้ยเหี้ยไปหานกไม่เอา
<laughs> ไปหาซากนก นี่ ไหนตรงนี้มันหินเยอะดีแบบว่าจ
มันดูมี action เนี่ย
อดแล้วก็แบบว่าทำแบบเหมือนสตาร์ท
โอเคโอเคโอเค
มันจะฝุ่นเยอะ
หนึ่ง สองสาม ได้ป่ะมันมาป่ะ
<laughs> น่าจะได้อยู่นะมันก็มีฝุ่นผงกระจายเท่ๆอยู่
หนึ่ง สองสาม
ถ้าเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อมันหน้ามันจะช้ากว่านี้ เฮ้ย
โอ้
โอ้โหแล้วเขาไปต่อได้ครับ คุณได้ไปต่อ โอ้โหไถ เศษดินก็เท่ดีนะตรงเนี้ย
เออ ไอ้เหี้ย
<laughs> ไวไปหน่อย
เอามา
เอาใหม่
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
รีบต้องทำก่อนทานหมด ยังไม่ได้ดั่งใจ นี่ล้อกระแทกนิดหน่อย
เอาใหม่เฮ้ย อ่อนอ่อนเหรอไฟอ่อนหรือเปล่าเนี่ย
มันรู้สึกว่ามันไม่ไปเท่าที่คิดใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่แสดงว่ามันเริ่มแล้ว มันจะจึ๊ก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 
จบแล้ว
อ๋อหมดแล้วเหรอ
เออเนี่ย มันไม่ค่อยไปแล้วเนี่ย
<laughs> ลากก่อยน้องหมดแรงแล้ว สำหรับการเล่นในครั้งนี้รู้สึกเป็นไงบ้างครับน้องเขียวเรา แจ๋วไหม
ประทับใจครับมีความสมบุกสมบันนะฮะมีความแบบว่าไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคที่บ้าบอคอแตกของถนนเส้นนี้นะครับ ดูแววตาครับของนักแข่งที่ยังแบบว่าโอเค
<laughs> ใช่แล้วก็เขาได้พวงมาลัยมาใหม่ด้วย
steering ดีขึ้นครับระบบการควบคุมทิศทางที่แบบ
แค่ได้พวงมาลัยใหม่นี่คือดีขึ้นเลย
ใช่ครับมันเป็นจิตวิญญาณนะ
<laughs> แล้วที่ผ่านมาขับขี่ไม่มีพวงมาลัย
อ๋อตอนนั้นใช้แบบฟลินสโตนครับ
<laughs> ใช้เท้าถีบไป
ควบคุมมันใช้เท้าถีบแบบฟลินสโตนอยู่ครับตอนนี้มันมีการอัปเดตขึ้นมาแล้วครับ
เท่าที่ดูยังไม่มีอะไรพังนะ ยังสบายดีอยู่นะแค่เป็นรอยถลอกแค่รอยกิ้งโอ้โหแต่รอยกิ้งใช้ได้เลยนะ
รอยถลอกเล็กน้อย และ นี่โหดอยู่นะครับโหดอยู่นะครับ มันต้องเป็นอย่างนี้นะครับเพราะว่ารุ่นนี้เป็นมีความวิบาก
แล้วเราก็ไว้มาเจอกันใหม่คราวหน้านะแต่ว่ายังไม่รู้จะเอาอะไรมาแต่งน้องแล้วมันหมดแล้ว
อืมไปก่อน
<laughs> ลาก่อย